ฮายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูจ๊อบ ไม่ได้เจอกันนานเว้นระยะห่างกันนะคะ
โอเคค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเรียนเรื่องอะไรคุณครูสอนไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะ
ได้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องสุริยะจักรวาลแล้ว วันนี้ครูจะบูรณาการใส่กับวิชาศิลปะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
บนท้องฟ้าที่อยู่สูงขึ้นไป ต่างมองเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวัน และดวงดาวมากมายในเวลากลางคืน วัตถุบนท้องฟ้าเหล่านั้น ล้วนเป็นองค์ประกอบของระบบสุริยะ ระบบสุริยะ คือระบบดาวที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์ 8 ดวงเป็นบริวารโคจรอยู่โดยรอบกับดวงจันทร์ บริวารที่ค้นพบแล้ว 167 ดวง ดาวเคราะห์แคระ 5 ดวง กับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้ว 4 ดวง กับวัตถุขนาดเล็กอื่นๆ อีกนับล้านชิ้น ซึ่งรวมถึงดาวเคราะห์น้อย วัตถุในแถบไคเปอร์ ดาวหาง สะเก็ดดาว และฝุ่นระหว่างดาวเคราะห์ โดยทั่วไปแล้วจะแบ่งยานต่างๆของระบบสุริยะ นับจากดวงอาทิตย์ออกมาดังนี้คือ ดาวเคราะห์ชั้นในจำนวน 4 ดวง แถบดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่รอบนอกจำนวน 4 ดวง และแถบไคเปอร์ ซึ่งประกอบด้วยวัตถุที่เย็นจัดเป็นน้ำแข็ง พ้นจากแถบไคเปอร์ออกไปเป็นเขตแถบจานกระจาย ขอบเขตเฮลิโอพอส และพ้นไปจากนั้นก็คือย่านของเมฆออร์ต บริวารขนาดใหญ่ของดวงอาทิตย์ 8 ดวง เรียงลำดับจากใกล้ไปไกล ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาว ดาวเคราะห์ทั้ง
เนปจูน
8 โคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยมีระนาบใกล้เคียง
จบไปแล้วนะคะกับเนื้อหาบทเรียนวันนี้ ครูมีกิจกรรมให้ทำก็คือ
ครูจะชวนนักเรียนมาวาดภาพ ระบบสุริยะกันนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการได้เลยค่ะ ขั้นแรกนักเรียนเตรียมกระดาษขนาดประมาณกระดาษ A4 นะคะ ระบายสีดำให้ทั่วทั้งแผ่นเลย เสร็จแล้วครูจะใช้แป้งสีฟันเกาจุ่มสีขาว แล้วก็ใช้วิธีการดีดสีให้ทั่ว จะเหมือนประกายของดาวบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ท้องฟ้าแล้วเราจะไปทำดวงดาวกันนะคะ เราเริ่มต้นจากการทำดวงอาทิตย์ก่อนค่ะที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ระบายสีดวงอาทิตย์ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะไปทำดวงดาวกันต่อค่ะ ครูจะใช้ฝาขวดน้ำนะคะ เป็นขนาดดวงดาว เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็ลงมือระบายสีได้เลยค่ะ ครูจะเริ่มจากดาวศุกร์ก่อนเลยนะคะ ก็คือดาวดวงที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นดาวพุธค่ะ ครูใช้สีดำและสีเทาในการระบายดวงดาวพุธนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถใช้สีอื่นๆได้นอกเหนือจากสีดำและสีเทาได้เลยค่ะ ถัดมาก็เป็นโลกของเรานั่นเองค่ะ ครูจะทำให้ขนาดใหญ่กว่าดาวเล็กน้อยนะคะ สีที่คุณครูใช้ระบายโลกก็คือ สีเขียวและสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ สีเขียวแทนภูเขา สีน้ำเงินแทนมหาสมุทรแม่น้ำนั่นเองค่ะ ดาวบริวารต่อไปก็คือ ดาวอังคารค่ะ ครูใช้สีส้มและสีแดงระบายดวงดาวค่ะ ถัดมาเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ ครูจะใช้ขนาดใหญ่กว่าดาวดวงอื่นๆเล็กน้อยค่ะ และต่อมาเป็นดาวที่มีวงแหวนได้แก่ดาวเสาร์นั่นเองค่ะ ครูใช้สีแดงและสีม่วงระบายค่ะ ดาวถัดมาก็คือดาวยูเรนัสค่ะ ตัวนี้ครูใช้สีเขียวและสีน้ำเงินค่ะ นักเรียนจะสามารถใช้สีอื่นๆได้เลยนะคะ ถัดมาสุดท้ายได้แก่ดาวเนปจูนค่ะ ครูใช้สีชมพูและสีเหลืองนะคะ เสร็จแล้วค่ะดวงดาวและดวงอาทิตย์ของครู ต่อมานะคะให้นักเรียนใช้กรรไกร ตัดตามขนาดของดวงดาวนะคะ ตัดทุกๆชิ้นเลยค่ะ จนครบค่ะ เมื่อเสร็จแล้ว ครูจะใช้สีเหลืองทำเป็นเส้นโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ จะทำทั้งหมด 8 เส้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองวางเรียงลำดับของดาวเคราะห์กันนะคะ เมื่อเรียงจนมั่นใจแล้วว่านักเรียนเรียงถูก ก็ให้นักเรียนใช้กาวทาดาวลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบสุริยะจักรวาลของคุณครู ไม่ยากใช่ไหมคะ
จบแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนเราต้องทำได้แน่ๆใช่ไหมคะ
ใช่แน่นอนค่ะ และต้องยอดเยี่ยมมากแน่ๆค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราบูรณาการกับศิลปะ ก็จบแล้วนะคะครูไปแล้ว
ค่ะ ไปแล้วค่ะ อุ๊ย ผิดทางค่ะ ไปแล้วนะคะ บายบาย